เงินบ่พอเงินบ่พอ
วันนี้นำเสนอเมนู ลาบไก่งวงครับผมลาบไก่งวงตอนนี้เรากำลัง
โอ้โลเท่าไหร่โลละร้อย เออแม่นแม่น
ลนขน ไก่กันซะก่อนครับผม
โอ้เจ็ดโลเจ็ดโลครับเจ็ดโล
ผมจะมาแทะเพชรมาวันนี้
จากนั้นเราก็มาซอยครับผมซอยซอยปฏิบัติการซอย
บอกเขาบอกนั้นให้เรามือหาข้าวให้ตายายกินก่อนรถแล้วเดี๋ยวพอดีเรารถมามันพอดีเลย
จากนั้นเราก็ สับสับสับ
เออ
สับ ให้มันละเอียด
เอาเอาแต่เนื้ออกมันอันมาลาบก็พอ
จากนั้นเราก็รวนรวนรวน
รวนเร
รวน
แต่ไม่เรรวน
<laughs> รวนเรแต่ไม่เรรวนพร้อมแล้ว เริ่มจากการเจียวกระเทียม เจียวกระเทียมกันสักก่อน หลังจากเจียวกระเทียม
ภาพยนตร์ภาพยนตร์
โอ้ภาพยนตร์ ตัวนี้เป็นภาพยนตร์หรือว่าหนัง แล้ว ขั้นตอนต่อไปก็เอาเนื้อ ไก่งวงลงไปลน ให้มันสุกนะครับผมโดยเชฟด่วนวันนี้
ใส่นี่เลย
วันนี้เราใช้ รสดีครับเราไม่ได้ใช้ผงนัวแล้ว เพื่อความหอม
โอ้โห
ไม่ธรรมดา ระดับเชฟภัตตาคาร โอ้ยังบอกว่ายังบักนาวเนี่ยมีมะนาว อ่ะจากนั้นเราก็ปรุงครับผม
เอานี้ไป
ปรุงรสให้มันอร่อย
มะนาวลงไป
เริ่มจากการใส่มะนาวลงไป
บีบมะนาวจนขิง
บีบมะนาวลงไป รอบนี้รอบแก้มือเนาะ รอบแก้มือรอบนี้
มือครับ
โอเค
มือมือนี่
ลาบไก่งวง
ลาบไก่งวง
สมมติเนี่ยคุณเธอพูดเนี่ยพี่น้องนี่
โอ้
โอ้พอดีพอดีพอดี
อีกชมบุเพชร
พริกขั่วพริกขั่ว
ตามด้วยพริกขั่ว
พริกขั่วโอ้มันมันได้ขั่วครับมันป่นมา
เขาเรียกว่าพริกป่นเนาะ
เนี่ยพริกป่น
ป่น
นะครับนี่
ตามด้วย
เจ้าจงไว้มีสองอย่างไหนมีเรือห้าไหน
ข้าวคั่ว
เรือห้าไหนไม่ใช่หมดนะไม่ใช่พออันนี้เรือสองอันแล้วล่ะ
น้ำปลาผงชูรสเอา
น้ำปลาผงชูรส
จบ เออ
ตามด้วยข้าวคั่ว
ด้วยข้าวคั่ว ข้าวคั่วนี่โอ้คั่วคั่ว
ประมาณเท่าไหร่นี่หนึ่งทัพพีได้บอก
ประมาณ ประมาณหนึ่งทัพพี
ประมาณการประมาณการหนึ่ง
น้ำมัน
ประมาณ
ทัพพี
น้ำปลาประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ
เอาเอาออกมาให้
เจ้าก็ลงแล้ว
ผงชูรสนี่ประมาณหนึ่งทัพพี
กุ๊กส่งมาจากเกาหลี
โอเคไม่ต้องตวงไม่ต้องตวงใส่เยอะๆยิ่งดี
ออู
ใส่หลายแซบหลาย
แต่ว่าเจ้ากับสภาพแบบกุ๊กส่งมาจากเกาหลีอ
ใส่หลายแซ่บหลาย
ว่า
อู
จะน้องงู
ใส่หลายแซบหลาย
เฮ้ยขวัญน้อยกันคุณก็จอดเกี่ยวเอามาเลขให้
ไอ้บอต๊อบ ไอ้บอโตกุ๊กส่งมาจากเกาหลีออู
<laughs>
อ่ามันต้องกุ๊กกันเลย
พอขมุ้งแต่มันสิจงให้หมูจงเข้าไปเอาอัน
โอ้ยผมเบรกโอ้ย ผมเมาแล้วผมมีเบรกไอ้
รอบนี้รอบแก้ตัว
ผ้านะแม่ปีนะผ้าแท้น้ำมัน
คันบ่แซ่บมือมืออื่น
ปีนะ
มืออื่นบ่เฮ็ดคันบ่แซ่บนะ
พรุ่งนี้รู้ผลพรุ่งนี้รู้ผล
จังบ่เละ
เออพรุ่งนี้รู้ผล
ชื่อดีกว่า
อ๋อ
เออ
พี่โยนแหละ
อีโพว่าเสือ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเนาะ
ไม่มันดับเบลแล้วบอกว่า
เป็นจังได
เดี๋ยวลูกไม่แม่ไปเทศกิจนะผม
สุดยอดมื้อนี้แซ่บ
มันกอดกับปี
เฮ้ยสุดยอดสุดยอดสุดยอด
ผ่านมื้อนี้ผ่านผ่าน
เลยไปเก้าบาทหกสิบสามเบียร์ยังต้องให้เป็นยัง
นะพี่น้องวันนี้ชิมเนี่ยป่ะนี้
ฮะ
ขออนุญาต
หนอกเนี่ย
ชิมนะครับลาบไก่งวง
เบาไปเก็บเสื้อ
สุดยอดทำนี่แหล้ว
จะเฝ้าน้ำป่าใช้ได้
เรียบร้อย
บ่ทันแล้ว
ผ่านแล้วใส่แล้ว
เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วรถเมล์คนนี้เลย
เสิร์ฟนะเสิร์ฟเทียใช้ได้เนี่ย คนหนึ่ง
ลาบไก่งวงครับผม
คนหนึ่ง
ไปงวงโอ้
ดองเอาดองกันเนาะ
แซ่บ
แซ่บ แซ่บแซ่บแซ่บ
ตรงนี้รู้ผล
วันนี้รู้ผล
ไม่เจ๊ช่างนี้ยังบ่มาวะ